เอาละค่ะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 28 นะคะถ้าใครเจอหน้าที่ 28 ตามนี้แล้วนะคะเด็กๆดูข้อที่ 5 อ่านตามคุณครูนะคะโยงคำ ที่มี สระเหมือนกัน ข้อที่ 5 นี้นะคะเขาจะให้เราโยงคำที่มีสระเหมือนกันซึ่งจะมีคำมาให้ทั้งหมด 6 คำทางด้านซ้ายมือและ 6 คำทางด้านขวามือนะคะคุณครูเขียนหมายเลขกำกับไว้ 1 2 3 4 5 6 เพื่อสะดวกในการเรียกชื่อคำแต่ละคำนั่นเองนะคะเดี๋ยวเด็กๆอ่านคำที่ 1 ตามคุณครูนะคะรอเอือเรือ รออรอ กออเกาะ ทอเออเธอ ถอเอเถอะ ขอเอียเขียไม่เอกเขี่ย ต่อไปคำข้างหลังค่ะ จออเจาะ สอเอือเสือ พออพอไม่เอกพ่อ สอเอียเสีย ลอเอเลอะ จอเอเจอ เดี๋ยวเราไปดูคำที่หนึ่งกันนะคะว่าคำที่หนึ่งเป็นสระเสียงอะไรนะคะแล้วเหมือนกับคำที่อยู่ฝั่งขวามือคำไหนที่เป็นสระเสียงเดียวกันกับคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งรอเอือเรือสระอะไรคะรอเอือเรือสระเอือนะคะ คำที่หนึ่งรอเอือเรือสระเอือตรงกับคำไหนนะคำนี้จออเจาะสอเอือเสือพออพอไม่เอกพ่อสอเอียเสียรอเออเลอะจอเออเจอสระเอือคือคำว่าเสือเห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆขีดตามคุณครูได้เลยนะคะคำว่าเรือกับคำว่าเสือใช้สระเดียวกัน ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะจะได้เป็นเส้นตรงที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะต่อไปคำที่สองรออรอสระอเหมือนคำไหนคะคำที่เหลือมีเจาะ พ่อ เสียเลอะเจอรออรอสระอเหมือนคำว่า พ่อค่ะเพราะว่าพออพอไม้เอกพ่อก็เป็นสระอเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ กออเกาะเห็นไหมคะกออเกาะสระ อนะคะกออเกาะสระอเหมือนกับคำว่า มีเจาะมีเสียมีเลอะมีเจอคำไหนคะ ก็เหมือนกับคำว่า เจาะค่ะ เกาะ เจาะ สระอเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ทอเออเธอ สระเออ สระเออ เหมือนคำไหนคะ มีคำว่าเสีย เลอะ และเจอ คำไหนคะ สระเออ อ๋อ คำสุดท้ายนี่เลยค่ะ คำว่าเจอ เห็นไหมคะ ทอเออเธอ ก็สระเออ จอเออเจอ ก็สระเออ นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 คำที่ 5 นะคะ ถอเออเถอะ สระเออ มีคำไหนที่เหลือ มีคำว่าเสียกับคำว่าเลอะ คำว่าเถอะสระเออเหมือนคำไหนคะ เหมือนคำนี้ค่ะ สระเออเหมือนกันเลย เถอะกับเลอะ ต่อไปค่ะ คำที่ 6 นะคะ ขอเอียเขียไม่เอกเขี่ยเป็นสระเอียค่ะ เหมือนกับคำว่าเสีย ซึ่งเป็นคำสุดท้าย สระเอียเหมือนกัน โยงเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จข้อที่ 5 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนไปข้อที่ 6 กันค่ะ ข้อที่ 6 นะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านโจทย์ข้อที่ 6 ตามคุณครูนะคะ เลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เขาจะมีคำมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 คำ แล้วก็มีข้อมาให้ 5 ข้อ เดี๋ยวเราไปดูคำที่ 1 เขาให้คำว่าอะไรมา เด็กๆอ่านตามครูนะคะ คออคอ จอเออเจอ สอเอือเสือ บออเบาะ ตอโอโตะไม้ตีโต๊ะ เอาละค่ะ ดูข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ น้องนอนบน น้องนอนบนอะไรคะ บนคอ บนเจอ บนเสือ บนเบาะ หรือว่าบนโต๊ะคะ นอนบนอะไรคะ น้องนอนบนเบาะ เด็กๆตัดคำว่าเบาะที่อยู่คำที่ 4 ทิ้งนะ แล้วนำคำว่าเบาะมาเติมลงในข้อที่ 1 อย่างนี้นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ น้องนอนบนเบาะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ภูผา ขี่ จุดจุดจุด ช้าง ภูผาขี่อะไรคะ ขี่อะไรช้างคะ มีคำว่าคอ เจอ เสือ โต๊ะ ขี่อะไรคะ ภูผาขี่คอช้าง เด็กๆตัดคำว่าคอทิ้ง แล้วนำคำว่าคอมาเติมลงในข้อที่ 2 แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ในป่า นี้มีอะไรคะจุดจุดจุดดุในป่านี้มีอะไรดุนะ มีคำว่าอะไรเหลือเจอ เสือกับโต๊ะมีอะไรดุคะอ๋อง่ายมากเลยค่ะข้อนี้มีเสือดุค่ะเด็กๆเติมคำว่าเสือลงไปสอเอือเสือเด็กๆอ่านตามครูนะคะในป่านี้ มีเสือดุ ต่อไปข้อที่4นะคะน้ำใส เคาะ จุดจุดจุดเสียงดังน้ำใสเคาะอะไรเสียงดังคะเด็กๆมีคำที่เหลือคือคำว่าเจอกับโต๊ะเคาะอะไรคะ ถูกต้องค่ะเคาะโต๊ะเด็กๆก็นำคำว่าโต๊ะมาเติมนะคะตอโอโต๊ะไม้ตีโต๊ะเห็นไหมคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะ น้ำใส เคาะโต๊ะ เสียงดัง ต่อไปค่ะข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะใบโบก ใบบัว จุดจุดจุด งูอะไรงูคะเหลือคำสุดท้าย ถูกต้องค่ะใบโบกใบบัวเจองูนำคำว่าเจอลงมาเขียนตรงนี้นะคะจอเออเจอเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะใบโบก ใบบัว เจองู เอาละค่ะหน้าที่28ก็เสร็จแล้วต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่29นะคะ